Listen to the Cloud เรื่องที่ The Cloud อยากเล่าให้คุณฟัง
Good Mind ความสำเร็จเริ่มได้จากการดูแลใจให้ดี
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Good Mind นะครับ ผมช้างน้อยกุญชร ณ อยุธยาครับ
ค่ะ และหมอเอิ้นพิยดาค่ะ
Good Mind นะครับ ซีรีส์นี้เนี่ยพูดถึงคนทำงานนะครับ ซึ่งตอนที่2เนี่ยเราพูดถึงคนที่เป็น introvert ครับคุณหมอนะครับชื่อตอนนี้น่าสนใจมากชื่อตอนว่าเมื่อ
ครับ อือฮึ
introvert ต้องเป็นผู้นำนะครับ คนปิดตัวจะดูแลลูกน้องอย่างไร
อืม
ประเด็นนี้น่าสนใจมาก
อ่า
ถ้าเป็น introvert นี่ต้องขึ้นเป็นผู้นำเนี่ยมันทำได้ไหมครับ
ได้สิครับ นะเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะอยากให้พวกเราเนี่ยลองเช็คแล้วก็ทบทวนตัวเองดีๆนะถ้าเกิดว่าตอนนี้เราเนี่ยบอกว่าเนี่ยฉันเป็น introvert
เขาบอกไม่ชอบทำงานกับคน อยากทำงานคนเดียวไม่ชอบทำงานกับคนอื่น
อ๋อ
ไม่ชอบบริหารทีม
อ่าอันเนี้ยมันเป็นเพราะว่าเราแค่ไม่ถนัด แล้ว introvert คือเหตุผลที่เราสบายใจที่สุดหรือเปล่า
จะบอกว่ามันคือข้ออ้างใช่ไหม ได้ไหม
แหมเราก็ไม่อยากจะพูดแบบนั้นนะแต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยต้องบอกว่ามนุษย์เราทุกคนนะคะจริงๆอ่ะเราเก่งกว่าที่เราคิด ก็ถ้าเกิดว่านะใครเคยได้ยินในเรื่องของพหุปัญญาเนาะว่าจริงๆแล้วอ่ะเราทุกคนอ่ะเราไม่ได้มีแค่ความฉลาดด้านเดียวนะเรามีความฉลาดในหลากหลายด้านเลยนะคะแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยเราจะมีความถนัดเฉพาะของตัวเองหมายความว่าอันเนี้ยสิ่งเนี้ยอาจจะเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยนะคะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเราจะทำอย่างอื่นไม่ได้อย่างเช่น introvert นะสิ่งที่เขาคุ้นเคยก็คืออ่ะการที่เขาได้เสพความรู้ใช่ไหมเขาได้อยู่กับสิ่งที่เขาสนใจเขาได้ลงมือทำอะไรในเชิงลึกเขาสามารถที่จะอยู่กับตัวเองได้เขาสามารถที่จะรู้ว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไรใช่ไหมคะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเขาไม่สามารถที่จะเก่งในเรื่องของการสื่อสารเขาไม่สามารถที่จะเก่งเรื่องคนนะคะอันเนี้ยเลยต้องบอกว่าจริงๆน่ะเราอาจจะต้องระวังนะว่าถ้าเมื่อไหร่เนี่ยฉันรู้สึกแหมฉันภูมิใจเหลือเกินนะที่ฉันเป็นคนปิดตัวก็ฉันเป็นของฉันแบบนี้เมื่อไหร่เนี่ยมีความคิดอัตโนมัติแบบนี้ขึ้นมานะเวลาที่ถูกร้องขอให้สื่อสารหรือเวลาที่แบบ โดนว่าเนี่ยตัวเราเองต้องปรับปรุงอะไรแล้วเรามีคำพูดว่า ก็ฉันเป็นของฉันแบบนี้
อืม
เราอาจจะต้องระวัง
อย่าใช้เป็นข้ออ้าง นะครับ
อย่าด้วยว่าอย่าใช้เป็นคำที่มาสะกดจิต
ตัวเอง
ความสามารถของตัวเอง
อืม
เพราะจริงๆเราอาจจะเก่งในหลากหลายด้านกว่าที่เราคิดเราแค่ไม่คุ้นเคยเท่านั้นเอง
อ่า ทีนี้ introvert มันมี pro and con ใช่ไหมฮะ
ยังไงครับ
pro and con คือเมื่อกี้ที่หมอเอิญบอกไปแล้วว่า เป็นคนที่ ลงลึกศึกษาอะไรเชิงลึก คิด ลงลึก
อ่า
แล้วมันมีข้อเสียอะไรยังไงไหมครับ
อ๋ออ่ะแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราอยากจะใช้ประโยชน์
อืม
จากเรื่องนี้เนาะ เกิดเรารู้สึกว่าอ๋อเนี่ยก็คือฉันเป็นคน introvert เราอาจจะต้องดูนะว่าอ้าวแล้วบุคลิกของการที่เราชอบเก็บเนื้อเก็บตัวเราชอบมีเวลาส่วนตัวอยู่กับตัวเองเราไม่ชอบไปวุ่นวายหรือไม่ชอบเข้าสังคมไม่ชอบสื่อสารกับคนอื่นไอ้ตรงเนี้ยนะ
อืม
ในปัจจุบันเนี้ยเรามันทำให้เรามีจุดแข็งยังไง
อืม
นะก็เราจะพบว่าเราอาจจะ มีจุดแข็งในเรื่องของ การที่เรามีโฟกัสก็ได้ใช่ไหม
อืม
เรามีจุดแข็งในเรื่องของโฟกัสเรามีจุดแข็งในเรื่องของการที่เรารับรู้ความต้องการของตัวเอง
อืม
ใช่ไหมเรามีจุดแข็งในเรื่องของการฟัง
อืมช่างสังเกตด้วยไหมครับ
มากกว่าการพูดใช่
อืม
เรามีจุดแข็งในเรื่องของการสังเกตเอาง่ายๆเลยเนี่ยเข้ามาในห้องประชุมนะประชุมกันอยู่
อืม
ถามว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคน introvert เนี่ย รู้รายละเอียดของทุกคนทุกเม็ดเลยนะ
อาจจะพูดน้อย แต่สังเกตเก็บรายละเอียด
ก็อาจจะไม่ได้พูดไม่ได้แสดงความเห็นไม่ได้สื่อสารแต่คนไม่ได้พูดไม่ได้แสดงความเห็นไม่สื่อสารแต่ เขาอาจจะฟังใช่ไหมเขาอาจจะสังเกต แต่สิ่งที่ไม่ได้แสดงออกไปก็คือไม่ได้แสดงออกถึงความคิดความรู้สึกของตัวเองหลายๆครั้งอันนี้เอิ้นเจอบ่อยมากเลยนะคือจริงๆอ่ะ
อืม
เราเห็นนะว่าเราคิดยังไง
อืม
เราอยากแสดงออกความคิดเห็นกับเรื่องนี้ เราอยากสื่อสารกับคนนี้แต่ เราก็ไม่ได้แสดงออกเพราะ เราไม่รู้ว่าเราจะพูดยังไงเวลาที่เราพูดเวลาที่เราสื่อสารเรารู้สึกไม่มั่นใจบางคนหนักขนาดที่แบบว่า คือ แค่คุยกันหรือเจอคนแปลกใหม่อ่ะไม่รู้ว่าจะเอาตาของเราวางไว้ตรงไหน
อืม วางตัวไม่ถูกด้วย
ต้องมองสบตาไหมเวลามองสบตาก็เขินๆนะไม่กล้าที่จะสบตางั้นเนี่ยการเชื่อมต่อกันก็เลยไม่เกิดขึ้น
อืม
งั้นสิ่งที่สบายใจคืออะไรถ้าเราเอาง่ายๆนะ
อืม
สิ่งที่สบายใจคืออ่ะงั้นฉันก็กลับไปอยู่ในมุมของฉันแล้วกัน
ไม่พูดเลยแล้วกันเก็บไว้เลยแล้วกัน
ฉันก็เก็บไว้เลยแล้วกันอ่ะเดี๋ยวมันก็หายไปใช่ไหมคะแต่คราวเนี้ยพอเวลาที่เราเป็นผู้นำเนาะ
อืม
อันนี้ต้องบอกว่าเราไม่ห่วงในเรื่องของ performance เลยเหมือนกันแต่ว่าถ้าในเรื่องของคนในเรื่องของ people เนี่ย เราต้องบริหารคนเนี่ย เราจะ ไม่สามารถเชื่อม โยงหรือสื่อสารกับเขาเลยเนี่ยอันนี้จะเป็นปัญหาละ
อืม
ใช่ไหมคะ
สุดท้ายเนี่ย ฟังเหมือนจะ คน introvert ก็มีข้อดีและข้อเสียอยู่
อืม อืม
คำถามคือ เราเปลี่ยนจากการเป็นคนไม่พูดการเป็นคนเก็บตัว ด้วยวิธีอะไรอย่างไรได้หรือไม่ครับมีเทคนิคไหมมีวิธีไหม
อืมอันแรกเลยนะเอิ้นว่าเราเนี่ย จะต้อง ลองมองตัวเองอย่างซื่อสัตย์ ก่อน
อืม
ว่า เฮ้ยจริงๆแล้วการที่เราต้องสื่อสารกับคนเนี่ยมันไม่มีประโยชน์จริงหรือเปล่า
อืม
หรือว่าจริงๆการที่เราบอกว่าฉันมีชีวิตส่วนตัวของฉันปิดตัวเนี่ย แล้วมันดีกว่าเนี่ยมันคือเหตุผลที่เราบอกตัวเองแล้วเราสบายใจแค่นั้นเอง
อือฮึ
ใช่ไหม แล้วเนี่ยถ้าเราพบว่า จริงๆแล้วชีวิตจริงนะในการทำงานกับคนอื่นเฮ้ยเราต้องสนใจคน เราต้องสนใจสิ่งแวดล้อม เราต้องเปิดตัวบ้างคือไม่ได้หมายความว่าเปิดแล้วเปิดตลอดนะ
อืม
เราจะมีปิดปิดเปิดเปิดใช่ไหมคะ
อือฮึ
แล้วเนี่ยเราอาจจะสื่อสารบ้างเงียบบ้างอันนี้เป็นเรื่องธรรมดา งั้นแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะมีแรงจูงใจในการที่จะเปลี่ยนหรือพัฒนาตัวเองจริงเนี่ยคือคิดว่าเราต้องเห็นประโยชน์อะ
อืม
คือถ้าเราเป็นคนสื่อสารมากขึ้น มันจะมีประโยชน์ยังไงกับตัวฉันหรอ นะ
อืม
มันจะมีประโยชน์ยังไงกับความสัมพันธ์หรอเราจะพบว่าความสัมพันธ์เราดีขึ้นนะ มันจะมีประโยชน์ยังไงกับสุขภาพจิต
อืม
สุขภาพร่างกายเราหรอเพราะว่า
อืม
บางทีถ้า เราต้องบริหารคนแต่เราไม่สื่อสารกับคน เนาะ ไม่เข้าใจคน ความขัดแย้งเกิดตลอดเวลา
อือฮึ
กลับมา สู่ตัวเราอยู่ดี อย่างเงี้ยพอเราเริ่มหนึ่งคือเราตระหนักถึงประโยชน์มันได้แล้วเนี่ย เราก็มาเริ่มแล้วว่าแล้วทักษะอะไรล่ะที่ฉันจะเพิ่ม
อืม
งั้นทักษะที่คุณทำได้ดีอยู่แล้วแน่นอนเลยคือการฟัง
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราฟังมาตลอดชีวิตเลย นะแต่ว่าเราก็เซฟตัวเองจากการที่เรารู้เยอะนี่แหละโดยที่เรา ไม่ สื่อสารหรือไม่แสดงออกจะได้ safe สุด งั้นถ้าเกิดเราสื่อสารเนี่ย
อือฮึ
ปัญหาอย่างนึงนะของคนที่ มีปัญหาเรื่องทักษะการสื่อสารก็คือ บางทีเราไม่รู้ว่าเราจะพูดยังไงหรือบางทีเราพูดแล้วเนี่ย
อืม
มันอาจจะไปสร้างบรรยากาศหรือสร้าง คำระคายหู
วงแตกวงแตกเออเออ
<laughs> วงแตก ใช้คำว่าวงแตกก็ได้
เออ
นะเฮ้ยคือกะเล่นมุกอะ
เออแต่วงแตก
แต่กลายเป็นวงแตกอย่างเงี้ยนะพอมันเกิดครั้งนึงเราก็จะเริ่มรู้สึกเอ้ยไม่อยากละนะพอครั้งที่2ครั้งที่3อ่ะงั้นครั้งกลับไปเหมือนเดิมแล้วกัน
อืม อือฮึอือฮึ
งั้น อันเนี้ยคือหมายความว่าอะไรหมายความว่างั้นเนี่ยงั้นเราอ่ะ ถ้ายิ่งเป็นเรื่องที่สำคัญเราไม่ต้องรีบหรอกคือปกติอ่ะไอ้ที่เราไม่รีบ
อืม
แต่เราไม่สื่อสารเลยเนี่ยก็ไม่ใช่ใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือถ้าเราไม่รีบแล้วเราลองทบทวนก่อนงั้นเราอาจจะคุยกับตัวเองก่อนก็ได้
อือฮึ อืมฝึกด้วยการคุยกับตัวเองก่อน
ฝึกด้วยการที่ สมมุตินะว่าไอ้กับเรื่องเนี้ยเราอยากจะสื่อสาร กับคนคนเนี้ยสื่อสารออกไปเนี่ย
ออกไป เออลองพูดให้ตัวเองฟังนี่มันใช้ได้ไหม
ง่ายที่สุดนะคุณหาคนที่เป็นมิตร
อืม
ถ้าพูดกับตัวเองเนี่ยบางทีมันไม่แน่ใจว่าไอเนี่ยมันยังเหมาะสมคือเราฟังได้ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นฟังได้
คือคนเออ อ่า
ใช่ไหมแต่คน introvert นะถ้าที่เอิ้นสังเกตนะเขาอะ
อ่า
ถึงมีเพื่อนน้อยแต่ส่วนใหญ่อะจะเป็นเพื่อนที่ค่อนข้างดี
อ่า อ่าเป็นเพื่อนสนิทแต่น้อยอืม
ใช่เพราะว่าลึกๆแล้วอะคือเขาเป็นคนพูดจริงทำจริงอะ
อือฮึ
ใช่ไหมมันเนี่ยแล้วเป็นคนจริงใจด้วย
อ่อนไหวด้วย
จริงๆก็อ่อนไหวถึงแม้ว่าจะแสดงออกว่าไม่อ่อนไหว
อือฮึ
ว่าเนี่ยการที่เราอาจจะหา partner หรือเพื่อนที่เราสนิทหรือคนในครอบครัวเนี่ยค่ะเราลองให้เขาเนี่ยสะท้อนเราอย่างเช่นเราอยากจะสื่อสารนี้เราจะพูดแบบนี้นะ เราลองเล่าให้เขาฟังแล้ว
อืม
ลองดูซิว่าเพื่อนเราฟังได้ไหม
อืมรอดไหม
เพื่อนเราฟังได้ไหมรอดไหมนะ ถ้าเฮ้ยไม่รอดอ่ะ จะปรับยังไงหรือบางทีนะเอิ้นเวลาที่เอิ้นให้คำปรึกษามีผู้บริหารหลายท่านนะที่เป็น introvert
อืม
และมีปัญหาเรื่องการสื่อสาร
อืม
บางทีเอิ้นเข้าไปในองค์กรเนี่ยคือ หรือ บางทีก็มีเข้าประชุมกับเขาด้วยนะเพื่อที่จะเป็นอะไรเพื่อที่จะเป็นปากแทนคือเราเข้าใจว่าเขาคิดแบบเนี้ย แล้วเราก็เหมือนกับเรียบเรียงคำพูดให้
อืม
แล้วก็ ให้เขาเนี่ย ได้สื่อสารซึ่งแบบเนี้ยหลายครั้งเอิ้นจะให้เขาเขียนก่อน
คือถ้าพูดแล้วมันเรียบเรียงยากเขียนก่อนก็ได้
เขียนก่อนเขียนก่อนเพราะการเขียนเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นสิ่งที่เราคิดอยู่ นั้นสิ่งที่เราคิดอยู่จริงๆ
อืม
คน introvert เนี่ยเวลาที่เขาพูดอะไรเนี่ย บางทีเนี่ย มันกระแทกหรือมันวงแตกเพราะอะไรเพราะมันตรง
อืม
ใช่ไหมมันตรงแต่ไอ้ความตรงเนี้ยบางทีมันไม่มีศิลปะแค่นั้นเอง
อืม
คือมันหรือบางทีคนฟังเนี่ยอาจจะอยู่ในสภาวะที่อ่อนไหวอยู่ หรือไม่พร้อมที่จะฟัง
อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
งั้นเนี่ย การที่เราเองเนี่ย ต้องเพิ่มเติมเราเป็นคนที่มีเป้าหมายในการสื่อสารอยู่แล้วล่ะแต่การที่เราต้องเพิ่มเติมศิลปะในการสื่อสารเนี่ยอันนี้สำคัญงั้นสิ่งที่เราจะช่วยได้คือเอามันออกมาก่อน
อืม
เอามันออกมาก่อนเสร็จแล้วเอามันออกมาแล้วเนี่ยลองทวนเองสิสมมุติว่าเราออกมาด้วยการเขียนเขียนแล้วลองอ่านเองสิตัวเราเนี่ย อ่านแล้วเรารู้เรื่องไหม
อืม
แล้วเราหรือเราฟังได้ไหม หรือเราอาจจะลองไปเล่าให้เพื่อนเราฟังอย่างเงี้ยหรือคนที่เขารู้จักเราดีพอเนี่ยฟังเอ้ยถ้าฉันพูดแบบเนี้ย มันโอเคไหม
อืม
นะคะเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยเวลาที่มันเป็นความคิดอัตโนมัติของเราในการสื่อสารกับสิ่งที่ควรสื่อสารกับคนอื่นเอ้ยมันมีช่องว่างยังไง
อืม
เราก็จะเริ่มค่อยๆพัฒนาจริงๆมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องรีบนะแต่มันเป็นเรื่องที่เราต้องตระหนักและฝึกฝน
ฝึกได้
ใช่
แล้วก็หมอเอิ้นอยากจะบอกว่า มันมีคนที่เป็นผู้นำระดับโลกไหมที่เป็น introvert แล้วก็ สามารถที่จะครองใจคนได้ยกตัวอย่างมีคนบอกว่ามหาตมะคานธีอย่างเงี้ย
คือเอาจริงเอิ้นเนี่ยไม่กล้าตัดสินเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า
อ่าฮะ อ่า
เราอ่ะไม่ได้รู้จักมหาตมะคานธีนะ
อ่า
แต่ว่าโอเคก็คือถ้าเรามองในเรื่องของการใช้ชีวิตละกัน
อ่าเอาแบบเป็น
ถ้าเรามองว่าการใช้ชีวิตแบบ introvert ก็คือเขาสามารถอยู่กับตัวเองเรียนรู้ตัวเองอย่างรู้ความเป็นตัวเองอย่างลึกซึ้งได้
อ่า ตัวเองได้อืม
นั้น เราอาจจะถ้าเรามองด้านนี้คือเป็นข้อดีของ introvert อาตมะอาทีอาจจะเป็น introvert ก็ได้
อ่าอ่าอ่าฮะอ่าฮะ
แต่เราก็จะเห็นว่าคนที่มีความรู้จักตัวเองอย่างลึกซึ้ง
อ่าฮะ
และใช้เวลากับตัวเองอย่างมากมายก็สามารถเป็นคนที่สื่อสารอย่างทรงพลังและมีประสิทธิภาพได้เช่นกัน
อ่าฮะ อ่า นี่เป็นคล้ายๆกับยืนยันนะครับว่าจริงๆแล้วการเป็น introvert เนี่ยก็เป็นผู้นำได้และทรงพลังได้เช่นเดียวกัน
ใช่แล้วจริงๆก็เป็นผู้นำที่ดีมากด้วยนะ
อืม ครับก็สำหรับตอนนี้นะก็คือว่าการเป็น introvert มีทั้งข้อดีข้อเสีย อย่าเอาเป็นข้ออ้างที่ฉันจะไม่ฝึกหรือไม่ practice เพิ่มเติมนะครับสุดท้ายเรื่องการสื่อสารสำคัญสุด นะฮะก็ฝึกได้
งั้นตราบใดที่เรานะคะยังจะต้องอยู่กับผู้คน
อืม
นะตราบใดที่โลกใบนี้ไม่ได้มีแค่เพียงเราคนเดียวในโลก ยังไงการสื่อสารและการแสดงถึงความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจคนอื่น
อืม
เอิ้นก็คิดว่ายังเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เรามีความสุขและประสบความสำเร็จในชีวิตของเรา
สุดท้ายมันก็จะส่งต่อไปถึงเรื่องความสัมพันธ์เนาะ ความสัมพันธ์กับเรา
ใช่
กับคนที่เป็น ลูกน้องของเราก็จะดีขึ้นด้วย
อืม
นะ จิตใจเราก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วย
ใช่
ในที่ทำงาน
และจริงๆส่งผลถึงสุขภาพด้วย
เพราะมันเชื่อมกัน
ใช่
สุขภาพใจกับสุขภาพร่างกายมันก็เชื่อมกัน
ใช่
ถ้าเราไม่สนใจสิ่งนี้บอกว่าโอ้ฉันจะเก็บไว้กับตัวเองตลอดเวลาสุดท้ายมันส่งผลเนาะ
คุณอาจจะเป็นเส้นเลือดแตกในสมองได้ <laughs> นะอันนี้เป็นอาการทางร่างกายจากความเครียดที่เราทุกคนเราก็รู้อยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นความดันไขมันหัวใจใช่ไหมหรือเส้นเลือดในสมองเองงั้นสิ่งเหล่านี้จริงๆแล้วสะท้อนทั้งหมดนะคะ
มีไหม โอเค ครับและนี่คือ Good Mind นะครับในซีรีส์ใหม่ของเรานะครับที่ว่าด้วยเรื่องเมื่อ Introvert ต้องเป็นผู้นำคนปิดตัวจะดูแลลูกน้องอย่างไรนะครับวันนี้ผมกับหมอเอิ้นขอลาไปก่อนติดตามได้ในพอดแคสต์ตอนต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ติดตามเรื่องราวดีๆ และรายการอื่นๆจาก The Cloud ได้ที่ readthecloud.co หรือแอปพลิเคชันสำหรับฟังพอดแคสต์ต่างๆ